สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ พี่หนูสิพามาเบิ่งจ้าทุกคนจ้า ป๊าดหิมะปีนี้เป็นหิมะที่หนักที่สุดเลยจ้าทุกคนจ้า นี่จ้าเบิ่งดู เดี๋ยวพี่หนูสิเอาขาเหยียบลงให้เบิ่งเด้อจ้าทุกคนจ้านี่จ้า เนี่ย เนี่ยเบิ่งรถเพื่อนบ้าน เขาบ่ออกไปไสเลยจ้ะพุ่นน่ะเบิ่งหลังคา สี่สิบเซนได้เลยจ้ะหนาคักจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้องขาพี่หนู เคียงหัวเข่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เคียงหัวเข่าเลยจ้ะ โอ้มันคือคักคือเนี่ยสิจ้ะพี่น้องจ้ะ หึ ปีปีนี้เป็นหิมะเป็นปีที่หิมะเยอะมากๆเลยจ้ะทุกคนโอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ พี่หนูเอาขาออกจากกันหลุมหิมะ แล้วเบิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เนี่ย เคียงหัวเข่าพี่หนูเลยจ้ะทุกคน แล้วเบิ่งเด้อจ้ะพี่หนูอันถืออันนี้น้อยๆนี่ไปหยังไปตักไอ้แนวออกจากหน้าประตูจ้ะเพราะว่า แขกสิเข้าประตูพี่หนูบ่ได้จ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะพี่หนูก็สิย่างเลาะไปนี่แหละจ้ะ แขกเข้าหน้าบ้านบ่ได้เลยจ้ะโอ้ยทุกคนเลยเบิ่งแน่ โอ้ย อดบ่ได้สิพาให้เบิ่งไกลๆซะต่อเออด้วยหิมะแม่เคียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ยเออ เออป๊อดพี่น้อง เดี๋ยวพี่หนูปักกล้องให้เบิ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยหัวเข่าจ้ะ ป๊อดทุกคนอันนี้ข้างบ้านเด้จ้ะทุกคนจ้า ไปเดี๋ยวพี่หนูจะถ่ายให้ทางอื่นให้เบิ่งต่อจ้า มันเนี่ยจ้ะ แล้วเบิ่งในพี่น้อง มันข้างต้นไม้ งาม แต่ว่ามื้อนี้คันพี่หนูไปเข้าป่าอีกก็คงสิเข้าป่าบ่ได้ดอกจ้ะ เพราะมันหนาซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งซอยพี่หนูเนี่ยจ้ะ ป๊าดมางามแท้ บ่น่าเชื่อจ้ะปีนี้เป็นปีอิหยังที่แบบว่า หนาวมากเลยจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะอึบ ป๊าดโถเดี๋ยวเด้อพี่หนูออกจากอันหิมะก่อนจ้ะเออเออเออ เคียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ โอ้ย เมื่อวานไปย่างมามันเย็นขาก็เจ็บจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ เนี่ย ถ้าเป็นจังซี่บ่ละลายง่ายเด้อจ้ะทุกคนตอนนี้เซาตกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ เดี๋ยวมื้อนี้พี่หนูสิเฮ็ดคลิปอ่า เฮ็ดคลิป มื้อเดียวกันกับคลิปเดียวกันกับคลิปหวยลงเด้อจ้ะเดี๋ยวเบิ่งหิมะแล้วสิสิไปต่อคลิปหวยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า นี่จ้ะพี่หนูสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้งามๆนำเด้อจ้ะ ใส่ เสื้อผ้าใส่เสื้ออุ่นอยู่จ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแหน่พี่น้อง เนี่ยถนนเด้อจ้ะนี่ ขนาดเขาโรยเกลือแล้วเด้อนี่ ยังพันละลายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเลยเบิ่งแหน่ โอ้ย อะไรจะขนาดนี้วันนี้ปีนี้ ดูนะคะทุกคน นั่นน่ะเบิ่งลานจอดรถเขาเจ้าจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ หน้าประตูพี่หนูอะ แขกสิเข้าได้ติ มันพังลงมาจากข้างบนนำจ้ะเมื่อกี้มื้อเช้านี่จ้ะ นี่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 พี่หนูเห็นแล้วจ้ะ นี่ นี่ หุ่นทั้งเทิงหุ่นจ้ะมันพังลงมาเมื่อเช้านี่ดังบึ้มเลยจ้ะ นี่แล้วมันเลยมันลงมาใส่หน้าประตูจ้ะเบิ่งแหน่ เนี่ยเบิ่งดู ทุกคนจ้า เดี๋ยวพี่หนูสิพาไปเบิ่งต้นไม้งามๆนั่นเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวขอพิจารณาหน้าร้านก่อนนี่เฮ็ดทางให้แขก เข้าก่อนนี่แฮงแคนเก็บพ่อใหญ่ก็บ่มาเฮ็ดให้พี่หนูจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยเบิ่งดู ป๊าดพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่หนูขออนุญาตโกยหิมะแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นไม้งามๆจ้ะแล้วเราค่อยมาเบิ่งเลขทุกคน แต่ส่ำนี้ก็เอาแล้วจ้ะ <laughs> เพราะ เพราะมันเห็นหุงทางเข้าประตูเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคนพี่หนูสิให้เบิ่ง ตรงนี้เป็นอ่า เขามีรถน้อยเด้อจ้ะทุกคนจ้า เขามีรถน้อยมาเกตให้จ้ะมาเกตให้อั่นทางย่างเนาะจ้ะเนาะ ทางย่างทางอั่น คนย่างไปสถานีรถไฟเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านี่จ้ะ โอ้ยตายตายตาย เบิ่ง เนี่ยเบิ่ง เบิ่งหลังคาร้านค้าร้านค้า gift shop ที่ว่าอยู่ต่อหน้าพี่หนูอะจ้ะเบิ่งเด้อ ประมาณสี่สิบเซนจ้ะทุกคน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุผู้สุคน สวัสดีเด้อจ้าสวัสดีคนที่รอคอยเนาะจ้ะเนาะกะมาสรุปหวยรัฐบาล เป็นแนวทางให้ทุกคนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นก็ต้อง บอกไว้ก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ อ่าบ่ได้มีเจตนาสิมาต้มตุ๋นแต่อย่างใดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านี่แหละจ้ะ ก็มาสรุปให้ อีกหลังจากที่ไปเบิ่งหิมะมาแล้วเนาะจ้ะเนาะมีหิมะหลายคักจ้ะ เนาะจ้ะ นี่ก็ ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้นำเด้อจ้าว่าอ่าผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเลยเด้อจ้าผู้ใดมักก็จั่งค่อยติดตามกันเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า ก็บ่ได้เป็นหยังบ่ได้บังคับไผทั้งสิ้นเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าไม่ชอบผ่านจ้าเนาะอย่าว่ากันถ้าผู้ใดอ่า คิดว่าเจ้าของซื้อได้ก็จั่งค่อยซื้อเนาะจ้ะเนาะถ้าคิดว่าเจ้าของซื้อบ่ได้ก็ บ่ต้องซื้อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะเบิ่งไว้เล่นๆเบิ่งเล่นๆไปซื่อนะจ้ะแล้วก็ก่อนแล้วก็พี่หนูก็ขอบคุณนำเด้อจ้ะ ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนที่ที่รักกันเนาะจ้ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะช่วงนี้ก็พี่หนูก็ยุ่งยากมากๆเลยจ้ะเรื่องเรื่องเอกสาร เรื่องเอกสารยังบ่แล้วจ้ะ ประกัน เขาบังคับให้เฮ็ดประกันจ้ะพี่หนูก็ต้องเฮ็ดประกันพ่อใหญ่ก็ต้องเฮ็ดประกันบัดนี้ของพ่อใหญ่นั่น อ่าเฮ็ดมาแล้วเที่ยหนึ่ง จ่ายเงินไปแล้วเฮ็ดอันใดแล้วเบิดแล้ว แต่ว่าตัวเลขเขาให้เป็น อ่าวงเงินหนึ่งแสนดอลลาร์เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแล้วทีนี้ เขาก็เขียนมาเป็น ซี เอช เอฟ ก็คือเป็นสวิสฟรังก์คั่น บัดทีนี้ก็ส่งเอกสารกลับไป ส่งเอกสารกลับไปให้เขาแก้เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า บาดที่นี่อันพ่อใหญ่โทรไปหมู่บ้านนี่ อ่าทางอันทางประกัน ทางออฟฟิศเขาเขาบอกเขาบ่ได้รับเอกสารที่ส่งไปบัดทีนี้จักว่าไปอยู่ไส บัดนี้เริ่มเฮ็ดใหม่หมดเลยบัดนี้พ่อใหญ่ส่งไปใหม่หมู่วานนี่จ้ะทุกคนจ๋า แล้วพี่หนูก็กรอกออนไลน์บ่ได้เพราะว่ารอประกันของพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะพี่หนูคิดว่าอาทิตย์หน้าพี่หนูสิลองกรอกเบิ่งจ้ะถ้าบ่ได้ก็ รอประกันมาก็ค่อยกรอกอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันตรวจสอบได้เนาะจ้ะเนาะพี่หนูก็สิเฮ็ดแล้วล่ะจ้ะเพราะว่ามันก็กระชั้นชิดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า แล้วก็ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าพี่หนูก็สิขนของออกจากห้องห้องข้างหลังนี่เตรียม เตรียมทำความสะอาดให้เขาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า อันอย่าว่าเว้ายาวเด้อจ้ะคุยกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แล้วบัดนี้อัน แล้วบัดนี้ไอ้ สิขนของออกแล้วก็สิจ้างคนทำความสะอาดจ้ะพี่หนูเฮ็ด เฮ็ดความสะอาดบ่ได้จ้ะพี่หนูลองเบิ่งแล้วจ้ะแขนข้างที่ล้มเนี่ยจ้ะมันเจ็บจ้ะ อ่า ลองไปขัดไปหยังเช็ดกระจกเบิ่งเสียพี่หนูเฮ็ดบ่ได้จ้ะแล้วก็ยกของหนักพี่หนูก็เจ็บตรงนี้จ้ะเจ็บเจ็บหน้าอกซีกนี้เลยจ้ะเจ็บเบิดเลยจ้ะ ยกของประมาณห้ากิโลนี่บ่ได้แล้วจ้ะทุกคนจ้ะเนี่ยเนี่ยขยับนี่ยังเจ็บอยู่นี่จ้ะ พยายามเนี่ย ยังเจ็บอยู่จ้ะมันเหมือนเจ็บกระดูกน้ำแม่จ้ะทุกคนมันเจ็บเมื่อยๆนะจ้ะนอกจากที่นี่พี่หนูก็ ยากอีหลีจ้ะทุกคนจ้ะช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะเอกสารก็ยังบ่ทันได้แล้วแล้วก็ยิ่งถ้าใกล้มือเดินทางเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้านั่นแหละจ้ะ มาบอกสู่ทุกคนฟังเนาะจ้ะบ่ต้องเว้าหลายมามาสรุปหวยกันเนาะจ้ะเนาะ มาสรุปหวยกันหวยรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะ หวยรัฐบาลนี่จ้ะ กะพี่หนูกะ วิ่งพี่หนูฟันสามฟันสามเด้อจ้ะสามเจ็ดแปดมาได้ทุกตัวเด้อจ้ะ หวยวิ่งพี่หนูเนาะจ้ะนี่ล่ะนี่จ้ะ สามเจ็ดแปด มาได้ทุกตัวจ้ะทุกคนจ้ะ สี่สามเจ็ดถึงสามแปดนี่แหละเลขเนาะจ้ะเนาะตามตามนี่แหละจ้ะตามที่พี่หนูเน้นให้เนาะพี่หนูก็ยังเน้นตัวเก่าแต่ว่าตัวแถมของพี่หนูก็คือสี่หนึ่งพี่หนูเอามาจากหวยออมสินเนาะจ้ะเนาะเอามาสรุปให้เนาะจ้ะเนาะเอามาจากหวยออมสิน เนาะจ้ะแล้วก็สามตัวพี่หนูก็จับให้ก็ มีหกสามแปด หกสามเจ็ดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะพี่หนูจับให้อาจจะเป็นเลขสูงแน่แต่ว่ามันก็ตามสูตรเนาะจ้ะเนาะ ผิดถือว่ากันไปตามสูตรเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะถ้าผู้ใดติดตามมาตลอดเป็น เอฟ ซี มาตลอดก็คงสิเข้าใจเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก็ บ่เคยอ่าผิดพลาดเนาะจ้ะเนาะกับกับผิดบ้างถูกบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ อ่าเจ้ามือหลายๆเจ้ามือโอ้ยบ่ผิด <laughs> ขอโทษจ้ะ <laughs> อาจารย์ดังๆหลายๆอาจารย์กับผิดพลาดคือกันจ้ะบ่แม่นแต่พี่หนูดอกจ้ะพี่หนูก็ช่องน้อยๆนึงเนาะจ้ะเนาะผิดพลาดพี่หนูก็ว่ามันบ่แปลกดอกจ้ะเนาะจ้ะเป็นการเรียนรู้เนาะจ้ะทุกคนจ๋าเนี่ยแหละจ้ะพี่หนูก็นำแนวทางมาฝากให้ก็คือตัวเพิ่มก็คือเป็น สี่หนึ่งเด้อจ้ะที่ให้เก็บไว้พิจารณานำจ้ะซื้อจักนิดจักหน่อยไว้เนาะจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็สามตัวก็ตามนี้เนาะจ้ะเนาะเลขวิ่งพี่หนูให้เลยสาม พี่หนูขอฟันสามแล้วกันเนาะจ้ะ เลขวิ่งเม็ดเดียวเน้นๆฟันสามเนาะจ้ะทุกคนจ๋าพี่หนูขอฟันสามด้วยจ้ะ เจ็ดเป็นตัวเจ็ดกับแปดเป็นตัวรองแต่ตัวเน้นพี่หนูเน้นสามด้วยจ้ะฟังดีๆนะคะ วิ่ง เน้นสามจ้ะ ส่วนมากจะมาบนเอาเอาง่ายๆเนาะจ้ะส่วนมากจะมาบนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดกับเป็นไปตามสูตรเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ามันเฮ็ดได้มาจังซี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าพี่หนูเฮ็ดได้เลขมาจังซี่พี่หนูขอฟันสามแล้วกันเลขวิ่งเนาะจ้ะเนาะส่วนมากจะมาบนนะคะทุกคนจ๋านี่เลยจ้ะ แล้วก็ หวยออมสินเนาะจ้ะเนาะหวยออมสินก็พี่หนูก็ยังตัวเก่าเด้อจ้ะ หวยออมสินก็ยังตัวเก่านะจ๊ะ หวยออมสินพี่หนูให้วิ่งซีได้จ้ะพี่น้อง ให้วิ่งซี หวยออมสินพี่หันพี่หนูให้วิ่งซีได้จ้ะพี่น้องจ๋าพี่หนูก็ให้ตัวเก่าเนาะจ้ะเนาะบ่เปลี่ยนแปลงจ้ะหวยออมสินเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋านี่จ้ะ แต่ว่าเลขสี่หนึ่งเลขรัฐเลขรัฐบาลเนาะจะย้ำอีกลืม เลขสี่หนึ่งพี่หนูให้อยากให้ ไปนอนถ่ายอยู่ล่างเลยจ้ะ <laughs> สี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดเนาะจ้ะเนาะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันคล้ายกันเนาะจ้ะเนาะสี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดอาจจะไปนอนข้างล่างก็ได้เนาะจ้ะทุกคนจ๋านี่แหละจ้ะพี่หนูกามาสรุปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ สิได้ เอาคลิปไปตัดต่อกันแล้วก็สิได้เอาลงเลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าสิได้สิได้เอาลงเลยสิได้เอาลงแต่ อ่าอยู่เมืองไทยตอนนี้จักโมงแล้วล่ะอยู่เมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วจ้ะประมาณจักสามทุ่มพี่หนูก็จะลงให้เนาะจ้ะเนาะนี่แหละตัดต่อแล้วก็จะลงเลยจ้ะ เนาะจ้ะทุกคนจ๋ามื้ออื่นสิได้มีเวลาซื้อเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหวยออกวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้ะทุกคนจ๋านี่แหละจ้ะเฮาก็ลากันไปก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันในคลิปถัดไปเนาะจ้ะเนาะคลิปวิดีโอถัดๆไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณกับความฮักความเมตตาที่มีให้ตลอดมาเด้อจ้ะขอบคุณ อ่าทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะถ้าฮักกันก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้ะเพราะว่าบ่มีรายได้เลยจ้ะทุกคนจ๋าเนาะจ้ะเนาะถ้ารายได้ก็สิมามาจากโฆษณาทางเดียวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้มี อ่าโฆษณาแนวอื่นเข้าจังซี่นะจ้ะก็บ่ทันได้มีโฆษณาแนวอื่นเข้าก็มีแต่โฆษณาทางพี่ยูอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ อันทำ นาทีหนึ่งครึ่งนาทีก็ปล่อยให้ให้ไหลไปพอได้ตื่มกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋าพอได้หาละเบิ่นสิบละเบิ่นสิบสตางค์ยี่สิบสตางค์เว้าใส่ง่ายซะจ้ะสิประมาณนั้นล่ะจ้ะเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ไปบัดนี้ พ้อกันในคลิปถัดไปขอบคุณหลายๆจ้า เริ่มๆเนาะจ้าโชคดีร่ำรวยทุกคนเด้อจ้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนำเนาะจ้าเนาะ อ่าอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าทุกคนจ้าปลอดหนี้ปลอดสินปลอดโรคปลอดภัยเนาะจ้าร่ำรวยเงินทองสุขกายสุขใจมีแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจ้ารักทุกคนคือเก่านะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า